ชายหนุ่มเอาถุงดำไปทิ้งในถังขยะ แต่เขาไม่รู้ว่ามันกำลังดึงดูดให้คนรวยมาหา คนรวยทั้งเมืองรีบมาที่ถังขยะใบนี้ พวกเขากำลังคุ้ยหาอะไรบางอย่าง และชายคนหนึ่งก็ได้เจอมัน สิ่งนั้นคือยาที่มาจากสวรรค์ เขากำลังจะเอายานั้นเข้าไปในปาก แต่จู่ๆก็หญิงสาวก็รีบหยิบมันไป หญิงสาวรีบเอายาจากสวรรค์ใส่ลงไปในกล่อง แล้วพวกเธอก็ขับรถออกไป พร้อมกับจ่ายเงินให้พวกเขา สิบ ล้านดอลลาร์ เมื่อกลับมาถึงบ้าน เธอจึงเอายาให้น้องสาวกิน เพราะยาตัวนี้สามารถทำให้คนที่ตายไปแล้วฟื้นคืนมาได้ เมื่อเศรษฐีรู้เรื่องนี้ เขาจึงให้ลูกน้องไปเอาตัวชายหนุ่มที่เป็นคนทิ้งขยะมาหาเขา เศรษฐีจะมอบทองคำหนัก หนึ่งร้อย กิโลกรัมให้กับชายหนุ่ม ถ้าชายหนุ่มทำให้ลูกสาวเขาฟื้นคืนได้ ชายหนุ่มกำลังอึ้งกับสิ่งที่เขาจะได้ เพราะเขาไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร แต่เศรษฐีคิดว่าชายหนุ่มไม่พอใจ เขาจึงเอาบัตรสีดำออกมา แล้วบอกว่ามันแลกเป็นเงินได้ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ ชายหนุ่มเห็นแบบนั้น เขาจึงอยากลองดู เศรษฐีจึงให้ลูกน้องเอาลูกสาวเขาออกมา เมื่อชายหนุ่มเห็นเธอเขาก็ตกใจ เพราะหญิงสาวนอนนิ่งตัวเย็นเป็นน้ำแข็ง ชายหนุ่มบอกเศรษฐีว่าปล่อยให้เธอไปสบายดีกว่า แต่เศรษฐีกลับบอกว่าถ้าชายหนุ่มช่วยลูกสาวเขาไม่ได้ เขาจะจับชายหนุ่มไปลงโทษ ชายหนุ่มเห็นท่าไม่ดี เขาจึงคิดจะหนี แต่จู่ๆเศรษฐีก็มาอยู่ตรงหน้าเขา เศรษฐีปล่อยพลังออกมา แล้วเขาก็ตบไปที่หน้าอกของชายหนุ่ม แต่ชายหนุ่มกลับไม่เป็นอะไรเลย ชายหนุ่มบอกว่าเขาจะกลับบ้าน เศรษฐีจึงรีบคุกเข่าขอร้องให้ชายหนุ่มช่วยลูกสาวของเขา ชายหนุ่มจึงลองดูอีกครั้ง เขาหยิบยาตัวหนึ่งออกมา เป็นยาที่ยังไม่เคยทดลองใช้มาก่อน แต่หญิงสาวกลับนอนนิ่งเหมือนเดิม ชายหัวล้านบอกว่าชายหนุ่มหลอกพวกเราแน่ ชายหนุ่มจึงก้มหัวลงไป แล้วก็เป่าลมใส่ปากหญิงสาว แต่หญิงสาวก็ยังนิ่งอยู่ เศรษฐีจึงให้ลูกน้องเอาตัวชายหนุ่มไปลงโทษ แต่จู่ๆลูกของเศรษฐีก็ลอยขึ้นไปบนอากาศ